ไม่มีใครอยู่ แอบโกงเพชรดีกว่า <laughs> วันนี้แหละเป็นวันที่ผมรอคอยครับ โกง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะ จะโกงเพชร จะโกงเพชร เฮ้ย โปรเพชรฟรีไฟ มื้อนี้ละ ต้องได้แหละ ไอ้ ได้แน่นอนกู อารมณ์โจ เนี่ย อารมณ์โจครับ นี่ ขั้นตอนแรกก็เติมไอดีลงไป นี่ มื้อนี้ละ เพชรของกูผู้เดียว <laughs> บ่ถูกแบนแน่นอนครับ มาดิ มาดิ เหี้ย ให้ของกูเหรอ ให้ของกูในฐานะที่กูเป็นลูกรักฟรีไฟใช่ไหมวะ เอาเยอะๆ เลย เอาเยอะๆ เลย ดิงดอบาดาเดมอปะดันดอมบอมปะดามบอมบอม เป็นได้แล้วปะทีนี้ งำงำงำ งำงำงำ งำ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  งาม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  ห้าขวบมึงเอ้ย เฮ้ย ห้าขวบมึงเอ้ย เอา บัดทีนี้ อ้าว อันนี้ อื้อหือ ตายแล้วบัดทีนี้ ซอยผมแน่ แค่ยังยืนยันตัวตนก็ได้ ซอยผมแน่ อ้าย ซอยผมแน่ ได้ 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 เพชรกูอยู่ไหน เอาคืนมา เพชรกูอยู่ไหน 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 เพชรกู มันนี่นี่ล่ะ ห้าขวบมึงเอ้ย เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ อุ้ย หัวสิปวด อยากได้เพชร เข้าไหม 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 เอาไหม โปรเพชรฟรีไฟ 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 โปรเพชร โปรเพชรฟรีไฟ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เอาแล้ว โอ้ย